ทดสอบครับ
แชร์ลิงก์ใหม่ดิ
อ่า เดี๋ยวคุณครูแชร์ลิงก์ให้ใหม่
ลิงก์เดิมมาได้วะ เราแชร์ลิงก์เดิมได้ใช่ปะ
ลองดู แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ น่าจะ คัดลอก แชร์ใหม่
อืมมาแล้ว
ได้ ได้ไหม
อืม
โอเคครับ เด็กๆ มาแป๊บหนึ่ง ประมาณ สิบห้า นาที เรามาคุยกันเนาะ มาช่วยครูเก่งหาคำตอบอันนี้กันนะครับ อธิบายการแสดงวิธีทำเบื้องต้นนะครับ เด็กๆ มา นะครับ ได้ยินไหมเอ่ย มา เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวครูดูก่อนว่าหนูเด็กๆเพื่อน อ่า รายงานตัวเลยครับเนาะ มา ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้เรามาครับ มารายงาน รายงานตัวก่อนเลยนะครับ วันนี้มาเจอกันประมาณ สิบห้า นาทีทดสอบ ทดสอบ มาเข้ามาครับ แป๊บเดียวนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงวิธรรมของการหาตัวแปรไม่ทราบค่านะครับ นะ นะครับ โอเค เดี๋ยวทำไมคุณครูเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ครูอ่านคอมเมนต์ยังไม่ขึ้น ไม่ได้ เดี๋ยวทดสอบ อ่า มาครับผม เข้ามาแล้วรายงานตัวได้เลยนะครับ มาเลย เอ๋สวัสดีครับเด็กๆ มา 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 โอเค ไม่ต้องจดนะครับ เด็กๆ ไม่ต้องจดนะ นะครับ ไม่ต้องจดนะ มา นะครับ ไม่ต้องจดนะครับนะครับ ไม่ต้องจดนะ โอเค สวัสดีครับเด็กๆ มาครับ มา อ่ะ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะโอเคครับผม กลับมาเป็นอย่างเดิมหมดแล้ว อ่านคอมเมนต์เด็กไม่ได้ทดสอบครับเด็กๆ มาเข้ามาครับ แป๊บ แป๊บนึงนะ ขอเวลา สองนาที ในการดูแป๊บนึงครับ มา โอเคครับวันนี้เรามาตอบกันเฉยๆนะครับเนาะมาพร้อม นะครับ เรามาอธิบายกับคุณครูนะครับมาดูว่าการแสดงวิธีทำของการหา ค่าของตัวแปรไม่ทราบค่าโดยการแสดงวิธีทำทำอย่างไรฟังทันไหมเนาะอ่ะมาครับ นะ พร้อมนะครับไปกันเลยประมาณสิบห้านาทีแป๊บเดียว นะ มาดูเลยนะครับ โอเค นะครับ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะ นะครับจุดประสงค์เนี่ยเราต้องให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์หาคำตอบของโจทย์ปัญหาของการบวกการลบนะครับจำนวนนับนะครับที่มากกว่า หนึ่งแสนได้มาดูข้อนี้คุณครูจะไปไวหน่อยนะครับมา ข้อนี้ครับ โจทย์ว่า พ่อมีเงินอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต้องการซื้อรถยนต์ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับวิธีคิดเด็กๆครับ พ่อมีเงินอยู่ นะครับพ่อมีเงินอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ต้องการซื้อเอาไปครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นะครับ ต้องการซื้อนะครับ รถยนต์ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทวิธีคิดวิธีคิดนะครับอันนี้ตัวแปรไม่ทราบค่าคืออะไรคือว่าพ่อมีเงินอยู่เท่านี้ใช่ไหมครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต้องการซื้อรถยนต์เนี่ยที่มากกว่าเงินพ่อถูกไหมต้องการซื้อรถยนต์ที่มากกว่าเงินพ่อ ต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ ใช่ไหมก็หมายถึงว่า สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทบวกอะไรก็ไม่รู้เท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถูกต้องไหม ฟังทันไหมครับนะฟังทันไหมครับเด็กๆนะครับฟังทันป่ะอ่าฟังทันนะครับงั้นไปต่อเราจะเขียนประโยควิธีคิดอย่างไรเอาวิธีคิดก่อนวิธีคิดนะครับเด็กๆดู มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแท่งสี่เหลี่ยม นะแท่งสี่เหลี่ยม มีรถยนต์เนี่ยรถยนต์ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยรถรถยนต์ แปด แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วนักเรียนมีเงินอยู่เท่าไหร่อ่าก็ว่าต่อมันอยู่ในช่องนั้นอยู่แหละใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ถึงไม่ถึงสุดท้ายใช่ไหมครับ มีเงินอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ต้องหาเท่าไหร่เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรเหมือนที่ครูเก่งบอกเมื่อกี้ไงมีเงินอยู่ตรงนี้ครับ มีเงินอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทบวกบวกอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ จะได้เท่ากับ ราคารถยนต์โอเคไหมครับมา เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้อย่างไรอย่างนี้เอง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโอเคไหมนะครับตรงนี้ นะครับจากนั้นเราก็ มาย้ายว่าเราจะทำอย่างไรดีครับถ้าเกิดว่าได้อย่างนี้แล้วอ่ะเราก็มาย้ายเป็นอย่างนี้ครับนะ เราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมสิ่งต้องการหาเนี่ยต้องหาเพิ่มเนี่ยเท่ากับราคารถทั้งหมดลบด้วยเงินที่มีอยู่โอเคไหม ฟังทันไหมเอ่ยนะครับอ่ะไปต่อครับ ฉะนั้น เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบเมื่อกี้ครับเงินที่ต้องการหาเพิ่มเป็นช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวนี้เลย นะครับ นะครับจะได้ตรงนี้เงินเงินที่ต้องการหาเห็นไหมครับตรงนี้ เท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลบ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ฟังทันไหมนะครับการสร้างประโยคสัญลักษณ์เนาะนะครับ หมายถึงนะครับเรามีเงินอยู่เท่านี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บวก เงินที่ต้องหาเพิ่มเท่ากับราคารถยนต์คือ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เราก็เลยมาย้ายข้างสมการอะไรอย่างนี้ครับนะจะได้ว่าเงินที่ต้องการหาเพิ่มคือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับราคารถยนต์ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลบด้วย เงินที่มีอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับ นะเห็นไหมจากนั้นเราก็มาแสดงวิธีทำกันครับเด็กๆเขียนวิธีทำแล้วก็อันแรก นะครับสิ่งที่ ต้องการซื้อครับก็คือรถยนต์ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลบด้วยสิ่งที่เงินที่เรามีนะครับพ่อมีเงินอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ลบทีละตัวนะครับเนาะการลบอ่ะหลักหน่วยก่อนลบกันนะครับต้องหาเงินเพิ่มหลักหน่วยศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หลักร้อยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ นะครับจากนั้นห้าลบห้าได้ศูนย์ เจ็ดลบเก้าได้ไหมเจ็ดลบเก้าไม่ได้ครับเด็กๆทำไงยืมใช่ไหมครับยืมแปดมานะครับ นะครับจากแปดเหลือเจ็ด เจ็ดก็กลายเป็นสิบเจ็ดทันไหมนะครับจากนั้นสิบเจ็ดลบเก้าเหลือติ๊กตอกติ๊กตอกสิบเจ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดลบเก้าเหลือ โอเคเหลือแปดครับจากนั้นเจ็ดก็ลบสามเหลือสี่หนูก็ตอบครับนะ พ่อต้องหาเงินเพิ่มอีก สี่แสนแปดหมื่น บาทโอเคไหมในข้อนี้ นะครับวันนี้ไปไวหน่อยเนาะเพราะว่าเรามาเรียนทำความเข้าใจกันแล้วก็เอาไว้ ใครนะครับมีเวลาว่างก็ไปทำในแบบฝึกหัด นะครับใครไม่ว่างก็ไปลองดูวันนี้คุณครูจะลดงานจะไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะครับมาสอนเพื่อให้เราสามารถไปทำแบบฝึกหัดเองได้นะครับเพราะเผื่อมีตอนคุณครูจะส่งข้อสอบไปให้เดี๋ยวเราทำข้อสอบกัน ทีหลังนะครับ ข้อต่อมาข้อสองนะครับ อันปันมีเงินฝากธนาคาร สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทน้ำขิงมีเงินฝาก สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทอันปันมีเงินฝากธนาคารมากกว่าน้ำขิงเท่าใด นะครับเราก็ต้องมาดูครับวิธีคิด เขาถามว่าอันปันมีเงินฝากมากกว่าเท่าใดใช่ไหมเราในการเขียนวิธีคิดเนี่ยคุณครูจะให้เขียนตัวไม่ทราบค่าเนาะเราก็ต้องบอกว่าน้ำขิงเนี่ย หาเงินอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เท่ากับอันปันนะครับอ่าวิธีคิดนะครับมาดูอันปันมีเงินเท่านี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอันปันมีเงินเท่านี้ครับ นะ และน้ำขิงมีเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเห็นไหมคุณหนูก็เขียนแท่งสี่เหลี่ยมยาวๆสองแท่ง นะครับอันปันมีมากกว่าก็ยาวกว่านะครับส่วนน้ำขิงเนี่ยมีน้อยกว่าก็จะสั้นกว่าสิ่งตรงนี้ที่เขาต่างกันใช่ไหม ก็ต้องบอกว่า อันปันมีมากกว่าเท่านี้ใช่ไหมครับอ่ะจากนั้นเรามาดูกันต่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างที่ครูเก่งบอกเมื่อกี้เลย เขาถามว่าอันปันมีเงินฝากธนาคารเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องมาดูว่าน้ำขิงเนี่ยมีเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทบวกกับที่ต้องหาเพิ่มอ่ะที่อันปันมากกว่าคือช่องสี่เหลี่ยม แล้วถึงจะเท่ากับอันปัน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ฟังทันไหมครับ นะโอเคต่อปึ๊บเราก็มาย้ายข้างสมการเหมือนเดิมครับเราอยากรู้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยคืออะไรใช่ไหมอยากรู้ว่าช่องสี่เหลี่ยมคืออะไรเราก็เอาช่องสี่เหลี่ยมไว้อย่างเดียวย้าย สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทไปลบไปลบกับอ้าวแป๊บนึงนะครับ อ่าย้ายไปลบนะครับ ขอโทษครับแป๊บนึงย้ายไปลบนะ เด็กๆก็ย้ายไปลบ นะครับจากนั้นนะครับพอย้ายไปลบ เราก็มาแสดงวิธีทำกันดีกว่าโอเคไหมครับมานะครับมาแสดงวิธีทำกัน ดู นะครับ จากนั้นก็เอาเนี้ยมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมครับก็คือว่าน้ำขิงเนี่ยมีเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทบวกกับที่ต้องหาเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเท่ากับเงินของอันปัน นะครับจากนั้นเราก็มาย้ายข้างที่ครูเก่งบอกไปเมื่อกี้จะได้แบบนี้ นะครับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ลบ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท นะครับ ฟังทันเนาะนะครับ ไม่ต้องจดครับเด็กๆไม่ต้องจดนะครับโอเคเก่งมากคนที่ตอบนะครับนะไม่ต้องจดนะครับอ่ะไปต่อเลยนะจะจบแล้วนะครับเด็กๆที่เพิ่งมาเนาะวันนี้เราเจอกันแค่แป๊บๆเพราะว่าให้นักเรียนได้ไปผ่อนคลายทำงานบ้านอ่ะโอเคต่อนะครับ หนูก็มาตั้งวิธีทำ นะครับมาตั้งวิธีทำจากนั้น นะ จากนั้นตั้งวิธีทำ บอกว่าอันปันมีเงินฝากธนาคาร สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับลบกับของน้ำขิงที่มีเงินฝาก สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท นะครับอันปันมีเงินฝากมากกว่าน้ำขิง เท่าไหร่นะครับมาหาดูก็ลบเหมือนเดิมเลยเด็กๆก็มาลบครับหลักหน่วยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หลักสิบศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์หลักร้อยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์หลักพันห้าลบหกไม่ได้ใช่ไหมครับห้าลบหกไม่ได้ต้องทำไงครับเด็กๆยืมหลักหมื่น ห้าก็ไปยืมสี่ สี่ก็จะเหลือ สามนะครับจากนั้นห้ากลายเป็นติ๊กตักติ๊กตักโอเคเก่งมากห้ากลายเป็นสิบห้าครับ ฟังทันไหมเนาะจากนั้นสิบห้าลบหกเหลือ เก้า ใช่ไหมครับ สิบห้าลบหกเหลือเก้า สามลบออกเจ็ดไม่ได้ครับเด็กๆทำไมครับยืมเหมือนเดิมนะครับหลักหมื่นสามเนี่ยก็ไปยืมหลักแสนเลขสามมา โอเคนะครับ จากสามหลักแสนก็เหลือสองยืมมากลายเป็นสิบสามในหลักหมื่นสิบสามลบเจ็ดเหลือหกเห็นไหมครับจากนั้นนะครับ สองลบสองเหลือศูนย์นะครับ โอเคคำนี้ข้อนี้ก็ตอบ หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับอันปันมีเงินฝากธนาคารมากกว่าน้ำขิง หกหมื่นเก้าพัน บาท โอเคไหมครับ นะไปต่อกันเลย นะครับ จะจบแล้วนะครับเด็กๆทีนี้แสดงวิธีทำเสร็จแล้วครูเก่งก็อยากให้หนูเนี่ยตามหนังสือเลยเขาอยากให้เราเนี่ยบทจุดประสงค์แล้วเนี่ยให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาเองได้ด้วยนะครับ สร้างโจทย์ปัญหาแล้วก็ต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผลด้วยตามสถานการณ์ต่างๆที่เราสมมติขึ้นมา อันนั้นต้องสมเหตุและสมผลด้วยโอเคไหมครับ มาดูกัน อันนี้เลยครูเก่งให้โจทย์ปัญหามาที่ครับที่ให้มา สามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาท บวก ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคิดอย่างไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหเป็นล้านเนี่ยเราจะสร้างคำตอบเอ่อสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรดีครับมันเป็นล้านเลย ตอนนี้ถ้าเกิดครูเก่งคิดได้ยกตัวอย่างอ่ะเด็กๆทำไงช่วยกันหาหน่อยเร็ว มีแค่นี้แล้วก็จะจบแล้วหน้าสไลด์นี้จะจบแล้วหน้า อ่ะ อย่างไรดีครับเด็กๆอย่างไรดีอย่างไรดีสร้างโจทย์ปัญหาอ่านหน่อยครูอ่านคอมเมนต์หน่อยเด็กๆจะคิดว่าเราจะเอาอะไรมาสร้างโจทย์ดีครับ ฮะเอาอะไรมาสร้างโจทย์ดีครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาอะไรดีสร้างโจทย์ การบ้านไม่มีนะครับเอาอะไรมาสร้างโจทย์ดีครับเด็กๆฮะโอเคไปต่อเลยเอาอะไรมาสร้างโจทย์ตัวนี้เลยครับเด็กๆนะ ก็ ครูเก่งคิดถึงบ้านเพราะราคาเป็นล้านเนี่ยสามล้านเนี่ยเป็นบ้านนะครับครูเก่งก็แต่งโจทย์มาเลยครับว่า ประกรณ์ซื้อบ้านโดยจ่ายเงินล่วงหน้าไป ห้าแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้ประกรณ์ซื้อบ้านครับจ่ายอยู่แล้วล่วงหน้าต้องผ่อนชำระอีก สามแสนเก้ หมื่นหนึ่งพันหก หกเอาไปครับเก้า สามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาท บ้านหลังนี้ราคาเท่าใดเห็นปะก็เราก็จะรู้ราคาบ้านก็เหมือนราคาบ้านเนี่ยก็ต้องเอาสามล้านกว่าๆบวกกับห้าแสนกว่าๆจะได้ราคาบ้านหลังนี้ โอเคไหมครับเนี่ยก็แต่งประโยคนี้เป็นต้นถ้าใครไม่เอาบ้านเด็กๆอาจจะเอาอย่างอื่นก็ได้เป็นคอนโดเป็นตึกแถว หรือว่า เป็นรถยนต์ที่แพงๆก็ได้โอเคไหมครับ ประมาณนี้ฟังทันไหมเอ่ยวันนี้ครูเก่งก็ตื่นเต้นหน่อยแบบอยากให้เด็กๆได้พักกันรวดเร็วนิดนึงเนาะนะครับฉะนั้นวันนี้ ครูเก่งก็จะบอกว่าหมดแล้วไว้แค่นี้ไม่มีการบ้านครับให้เราไปเคลียร์งานเก่าแล้วก็ใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมทำในแบบฝึกหัดได้นะครับประมาณหน้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรเงี้ยเด็กๆจะลองทำหรือไม่ครับก็ไปดูตรงนั้นได้ครับในแบบฝึกหัดเรานะครับอันนี้ไม่ได้สั่งการบ้านเนาะเราก็ลองไปทำดูนะครับ เด็กๆก็จะ เอ่อได้ความรู้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยไว้เก็บวันไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับลองไปดูข้อนึงก็ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ไม่ได้สั่งการบ้านไปนั่งดูนะครับประมาณนี้ลองฝึกแต่งโจทย์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันชั่วโมงอื่นต่อในการฝึกแต่งโจทย์นะครับฉะนั้นอันนี้คือยกตัวอย่างมาเต้นไม่ต้องทำเนาะจบแล้วฉะนั้นวันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ วันจันทร์หน้าเลยเดี๋ยววันพุธนี้ครูเก่งจะส่งเป็นคลิปลิงก์ เนาะไว้ให้เราเผื่ออยากจะดูนะครับในการสร้างจุดปัญหาในการทำอะไรอย่างนี้ โอเควันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับพักผ่อนกันได้นะบ๊ายบาย